สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอ่าวันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็ จะพามาชมต้นไม้นะครับ ที่ที่บ้านผมเองนะครับ หลังจากที่ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีต้นไม้นะครับ แต่ว่าวันนี้ก็จะพามาไลฟ์ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับอ่าเผื่อจะได้หายคิดถึงกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็ เข้ามาชมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับขอบคุณ พี่ๆนะครับ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจในทุกๆคลิปนะครับ ต้นไม้กันนะครับ ต้นไม้จะค่าส่งเริ่มต้นที่ แปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาทนะครับ ไม่รู้จะเริ่มจากตัวไหนก่อนดีเดี๋ยวพาไปชม คร่าวๆก่อนตัวนี้เป็นไม้มงคลนะครับ ตัวนี้ก็ขายนะครับน่าจะขายได้แล้วเพราะว่ารากเดินแล้ว ถ้าอย่างเงี้ยกระถางค่าส่งแปดสิบบาทใส่ได้สองต้นนะครับผม ต้นต่อไปบวกสิบบาทนะครับ นะครับรากมาแล้วเขียวหมื่นปีหรือว่านิดาด่างนะครับตัวนี้เลี้ยงง่ายนะครับเพราะว่า ด่างด่างไม่เยอะมาก นี่นะครับหลอดใหม่ก็ด่างนะครับ อ่าตัวนี้ให้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเพราะว่าเขาด่างไม่เยอะนะครับ อ่าไป ด่างไม่เยอะเลี้ยงง่ายโตเร็วแนะนำเลยนะครับ อ่าตัวนี้ก็บิโกเนียราคาเดิมหกสิบบาทนะครับก้อนแน่นๆเลย หกสิบบาทนิ้วคอนฟิตินะครับ นิ้วคอนฟิติห้าสิบบาทนะครับมีสองต้นนะครับเริ่มเลื้อยแล้วถ้าใครไม่ชอบเลยก็ตัดเขาออกเลยนะครับ วาสนาเก้าชั้นนะครับห้า หกสิบบาทนะครับตัวนี้ วาสนาเก้าชั้นก็หกสิบบาทนะครับ กำไลทองหกสิบบาทนะครับปโกนิมาครับ กำไลหยกก็หกสิบบาทนะครับ อัญมณีอัญมณีขาวนะครับก็หกสิบบาทนะครับ หลักทรัพย์สีทองนะครับก็หกสิบบาทนะครับ อัญมณีขาวอีกต้นนะครับ แล้วก็เป็นหลักชัยนะครับหกสิบบาทครับ ตัวนี้เป็นอัญมณีแดงใบแหลมนะครับตัวนี้เป็นใบแหลมนะครับ นี่ก็หกสิบบาทนะครับ เกียวทองนะครับห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้ขี้ปลาวาฬด่างนะครับ อันนี้หนักค่อนข้างที่จะหนักนะครับ เพราะผมใส่หิน แล้วก็ถางกระถางแบบหนาด้วยนะครับค่าค่ากระถางก็ราคาสามสิบห้าบาทแล้ว ตัวนี้มีจานรองให้ด้วยนะครับ กระถางนี้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับ ปกติผมขายสองร้อยห้าสิบที่ตลาด อันนี้ไม่มีค่าที่นะครับ ให้สองร้อยบาทนะครับ ตัวนี้เป็นอ่า สิบกะรัตฟอร์มกอนะครับ กระถางไซส์แปดนิ้ว นี่ตัวนี้มีทั้งหมด สามต้นนะครับ นี่นะครับ สวยมาก นะครับ สวยมากๆเลย นะครับ อีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้มีสี่ต้นนะครับ แต่ก็จะ อ่า เล็กกว่าต้นเมื่อกี้นะครับ นิดนึงนะครับ ราคาอยู่ที่ อ่าสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาท ตัวนี้เป็น ภู ราชินีนะครับภูราชินีหินอ่อนใบยักษ์นะครับ พร้อมกระถางมีจานรองด้วยนะครับตัวนี้ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ อันนี้เป็นฟิโลมะละกอนะครับตัวนี้ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ กระถางไซส์แปดนิ้วเหมือนกันนะครับ เศรษฐี รวยทรัพย์สีทองนะครับ ตัวนี้มีสองยอดนะครับมีสองต้นนะครับ อ่าต้นหนึ่งเป็นอะไร เน่า <laughs> โอเคงั้นยังไม่ขายนะครับเพิ่งเจอ ตัวนี้ผมไม่ทราบชื่อนะครับแต่ว่าเขาสวยมากๆเลย นะครับใส่กระถางสวยๆให้แล้วนะครับ กระถาง อ่า พลาสติกสีขาวนะครับ ตัวนี้ก็ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ฟิโลมะละกอสีทองนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทถ้าไซส์กระถางนี้นะครับค่าส่งอยู่ที่ แปดสิบบาทได้ได้ต้นเดียวนะครับขอต้นเดียวนะครับเพราะว่ามันหนักมากๆเลย ตอนแรกจะเอาร้อยหนึ่งเอาแปดสิบก็ได้ครับเพราะว่ามันจะแพงไป ตัวนี้ก็สนาดูนะครับ สนาดูก็ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ โชว์เก้าชั้นนะครับโชว์เก้าชั้น หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับ นี่สนาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ โชคเก้าชั้นอีกต้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นดอกพุทธซ้อนด่างนะครับ พุทธซ้อนด่างตัวนี้ราคาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้ถ้าปลูกลงดินจริงๆอ่ะบางทีมันอาจจะเขียวได้นะครับตัวนี้เขาค่อนข้างที่จะด่างไม่เสถียรนะครับอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับเผื่อบางท่านไปปลูก เขาก็อาจจะเขียวได้นะครับด่างได้นะครับเป็นปกติของไม้ด่างนะครับ เดี๋ยวจะว่าพ่อค้าไปว่าลูกค้าบางท่านบอกว่า เขาเอาจุ่มน้ำยาหรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะครับเพราะว่าผมลองชำเองมันก็ด่างอยู่ นะครับแล้วก็บางทีมันก็หลุดด่างนะครับมันเป็นปกติของไม้ด่างต้องคนที่เคยเลี้ยงไม้ด่างถึงจะเข้าใจนะครับ อ่า อันนี้เป็นดอกช้อนนางนะครับเดี๋ยว ผมหาภาพมาขึ้นให้นะครับ ตัวนี้ก็ห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับดอกพุธ ซ้อนด่างอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับก็ เป็นดอกพุธ พุธด่างพุธเงินด่างนะครับบางคนเขาเรียกพุธเงินบางคนก็เรียกพุธด่างนะครับพุธกังหันนะครับ นี่นะครับดอกก็จะเป็นขาวๆเล็กๆแบบนี้นะครับ ดอกดกดีนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะเสถียรนะครับความด่างเพราะว่าผมปลูกลงดินก็ไม่เห็นไม่เห็นเขาเขียวนะครับยังไม่เห็นเขาเขียว ออกดอก เรื่อยๆนะครับตัวนี้ ออกดอกง่ายนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับผม แปดสิบบาทครับ กระถางไซส์หกนิ้วแต่ตัวนี้มันจะออกดอกยากกว่าตัวเขียวนะครับ อันนี้ทองดอกบวบนะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับไซส์ใหญ่มาก เป็นไม้มงคลอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่โชคเก้าชั้นนะครับ ต้นไหนดีต้องคัดต้นนี้สวยนะครับตัวนี้จะแปดสิบบาทนะครับ แปดสิบสองต้นร้อยห้าสิบนะครับ ใครหาต้นเล็กๆก็ทักมาได้นะครับมีหกสิบแปดสิบนะครับ ถ้าต้นใหญ่ก็แปดสิบนะครับ ใครหาต้นเล็กๆน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับก็ เดี๋ยวให้หกสิบบาทนะครับ เศรษฐีเรือนแก้วนะครับก็ห้าสิบบาทนะครับ เสน่ห์จันทร์ โกเมนนะครับ ให้หกสิบบาทนะครับ Super Red หกสิบบาทนะครับ อัญมณีสามสีนะครับหกสิบบาทไปเลย เพราะว่ามันยังไม่ไม่ได้สวยมากนะครับอย่างนี้นะครับ เอาคนที่เอาไปเลี้ยงต่อนะครับตัวนี้ อ่าโชว์เก้าชั้นแคะนะครับ ผมที่ผมบอกว่าแคะก็คือมันไม่โตสักทีผมเลี้ยงนานมากต้นแม่เขาก็เลี้ยงแบบนานมากเลยนะครับก็ไม่เห็นโตเขาจะแตกกอแตกหน่อเก่งมากๆเลย อันนี้ก็ห้าสิบบาทเลยนะครับ อันนี้ก็มีแบบติดด่างด้วยนะครับ ด่างแบบลึกๆนะครับ ราคาเดียวกันนะครับห้าสิบบาทนะครับ ทักมาคัดมาเลือกได้นะครับตัวนี้ อ่าอันนี้ยังไม่มีนะครับ อันนี้เป็นเสน่ห์จันแดงโบราณนะครับเสน่ห์จันแดงโบราณ อันนี้ผมอ่ากำลังตั้งฟอร์มนะครับแต่ว่าถ้าใครสนใจก็ปล่อยให้นะครับอันนี้รากประมาณนี้นะครับ เสน่ห์จันแดงโบราณราคาอยู่ที่ เอาแปดสิบบาทก็พอนะครับแปดสิบบาทเลย แต่ท่านใดยังไม่มีนะครับมันจะ ลักษณะเขาจะเป็นใบยาวๆแบบนี้นะครับเรียวๆด้านหลังนะครับก้านนะครับ ก้านสีแดงแบบนี้นะครับ พอโตแล้วสวยมากๆนะครับเลี้ยงค่อนข้างง่ายด้วยนะครับ น่าจะปล่อยได้แค่สามต้นนี้นะครับสามต้นนี้นะครับ อ่ามาต่อกันที่บีโกเนียนะครับ บีโกเนียเท้ากบนะครับตัวนี้ ไม่รู้ว่าเท้ากบหรือเท้าไดโนเสาร์นะครับ แต่มันเหมือนเหมือนแต่ว่าก็เคยเห็นแวบๆอยู่เพราะว่าเขาก็เรียกเหมือนเท้ากบนี่แหละครับตัวนี้ก็ราคาหกสิบบาทนะครับกระถางไซส์หกนิ้วนะครับ มีแค่ อ่าสาม น่าจะสามกระถางนะครับอันนี้อีกกระถางหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ก็ หกสิบบาทนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเป็น ตัวนี้ก็ขายดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าดอกเขาสวยเขาเขาให้ดอกตลอดนะครับ แต่ตัวบางสายพันธุ์จะโชว์แต่ใบเน้นออกใบบ่อยนะครับนี่นะครับด้านหลังใบ หกสิบบาทนะครับ อันนี้ก็ดอกสวยนะครับ หลังใบก็แดงแบบนี้นะครับ อันนี้ขายได้ยังเนาะ นี่จองได้นะครับผมยังไม่ได้เช็คราก หมอนด่างนะครับหมอนด่าง หมอนด่างร้อยห้าสิบบาทนะครับ เก็บตัวโห่ ไม่รู้ว่าได้หรือยังนะครับต้นนี้ โชคไซส์ใหญ่ก็มีนะครับกระถางไซส์แปดนิ้วนะครับ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบบาท หนึ่งร้อยยี่สิบบาทตัวนี้จะ ต้นนี้แบ่งอ่าต้นนี้ก็ได้นะครับ เป็นไม้ที่ผมเก็บไว้นะครับ บางต้นผมก็ไม่ได้ขาย อย่างนี้ครับอันนี้ก็แบ่งให้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทไปเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นไม้แดดนะครับแต่ว่า ผมเลี้ยงใต้สแลนนะครับตัวนี้แต่ว่าที่จริงก็เป็นไม้แดดนะครับตรงนี้อากาศร้อนนะครับ รดน้ำไม่ไหวนะครับเอาจริงเพราะว่ามันมันแดดแรงมากนะครับก็ต้องเอาไว้ใต้สแลนเพื่อช่วยลดการคายน้ำ ได้เร็วกว่าเลี้ยงแดดนะครับ อันนี้เป็นหัวใจเศรษฐีนะครับ ตัวนี้สามสิบบาทนะครับ ถ้ากระถางใหญ่ๆก็กระถางหกนิ้วก็ ห้าสิบบาทนะครับ จะได้เป็นบางต้นนะครับเพราะว่าผมเพิ่งตัดแต่งกิ่งไปนะครับก็เริ่มกำลังเริ่มแตกหน่อเล็กๆขึ้นนะครับนี้จัดฟอร์มให้สวยนะครับ โรยล้นฟ้านะครับก็ยี่สิบบาทนะครับ ตรงนี้ยังไม่ค่อยมีไม้เล็กนะครับ ตัวนี้เป็นอ่าเล็บคุดก็ยี่สิบบาทเลยนะครับ บอนกระดาษด่างนะครับห้าสิบบาทนะครับ ผักชายาหรือคะน้าเม็กซิโกนะครับ ตัวนี้ก็แปดสิบบาทนะครับผักชายาด่างนะครับ สวยมากๆนะครับเขาอยู่รวมกันแบบนี้สวยมากถ้าซื้อไปแล้วนะครับต้องตัด ตัดยอดเด็ดยอดออกนะครับเขาก็จะแตก หรือไม่เด็ดก็ได้เดี๋ยวเขาสักพักเขามีอายุแล้วเขาก็จะเริ่มนี้นะครับเขาจะเริ่มแยกแยกยอดออกไปนะครับเรื่อยๆเป็น เป็นฟอร์มกอนะครับเป็นพุ่มเลย มาต่อกันที่หลิวทองนะครับห้าสิบบาทเลย หลิวทองห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็มีสนหอม สนหอมสนไล่ยุงนะครับก็ห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้ประทัดเวียดนามประทัด ไต้หวันนะครับ ใช่ไหมเนาะผมจำชื่อไม่ได้ มันใหญ่มากเลยประทัดไต้หวันนะครับ สูงมากๆไม่ตัวนี้ส่งไม่ได้นะครับนอกจากจะให้ผมตัดส่งให้นะครับ อ่าตัด ตัดอ่าตัดใบทิ้งอ่ะส่งได้ครับ แล้วว่าก็ ถอดกระถาง ถอดกระถางแล้วก็ใส่ถุงดำแทนนะครับ อันนี้ก็ขายในราคาห้าสิบบาทเลยนะครับตอนนี้ขอคนรับได้นะครับเพราะว่ามันส่งไม่ได้จริงๆกระถางถ้าเป็นกระถางมันเป็นไซส์แปดนิ้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนผักสวนครัวบ้าง ไม้ประดับบ้างนะครับตอนนี้ก็จะเป็นแก้วเจ้าจอมนะครับตอนนี้รอแข็งแรงก่อนนะครับถึงจะมาปล่อยตอนนี้ผมตอนกิ่งเอง แล้วก็มี อ่าตัวนี้เป็น ทับทิมแคะนะครับทับทิมแคะ ตรงนี้ก็ฝนเริ่มลงแล้วนะครับก็เริ่มเพาะผักขายนะครับ นี่ก็ ลูกค้าให้ความสนใจดีมากๆเลยนะครับตามตลาดนะครับ นี้หม่อนผมก็จะทำบอนไซนะครับ อันนี้ดอกพุดด่างนะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เอามาทิ้งไว้ที่เอามาไว้คนละที่กันนะครับ อันนี้พออยู่สวยๆแล้วพออยู่ใกล้ๆกันแล้วสวยมากๆเลยนะครับ ตอนนี้เลี้ยงแดดนะครับผม ราคาอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับ ตัวนี้เป็นเอ่ออันนี้ส่งไม่ได้นะครับเพราะว่าผมว่าจะตัดทิ้งอยู่ มันเหมือนโดนแมลงกินนะครับ ที่บ้านแมลงเยอะมากนะครับแค่ต้นนั้นนี้ปกติเขาเลี้ยงง่ายนะครับ ก็ยังโดนแมลงกินนะครับ อันนี้ตัวด่างนะครับ ดอกมะลินะครับทำไว้ขายวันแม่นะครับ แล้วก็มี ตะไคร้ด้วยนะครับ ตะไคร้ตะไคร้ก็ขายนะครับต้นละยี่สิบบาทแต่ว่าอาจจะไม่ได้ส่งนะครับ ขาก็ขายนะครับ ขาก็ทำขายนะครับ นี่ก็ขายอยู่ที่ราคายี่สิบบาทนะครับผม วันนี้ก็ไม่รู้ว่า ไม่น่าจะได้ส่งนะครับแต่นี้ผมแจ้งราคาไว้ก่อนเฉยๆอันนี้มะกรูดนะครับมะกรูดก็ยี่สิบบาท มะกรูดพอเมล็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นมันเบอรี่นะครับ พันธุ์เชียงใหม่นะครับ อันนี้พันธุ์นครราชสีมาหกศูนย์นะครับ อันนี้เป็นหมอนพันธุ์ อ่าไวท์คิง นี่ไวท์คิงนะครับ ติดตานะครับติดตา อันนี้เขาขายอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ พามาชมแต่นะครับอันตัวตัวนี้ไม่ได้ขายนะครับเป็นไม้เก็บไว้ ผมว่าผมชอบมากเลยโชคเก้าชั้นนะครับ ไม่ด่างผมก็ชอบนะครับเพราะว่าผมชอบชื่อแล้วก็เป็นไม้ที่สวยอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นไม้ที่ผมชอบมากๆเลย แล้วก็มีอีกหลายๆต้นนะครับที่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่าชอบเก็บโชคเจ้าชั้นมาก แต่ว่าต้นด่างยังไม่ได้เก็บนะครับเก็บต้นเขียวๆนะครับแล้วก็มีความอ่าดำๆนิดนึงนะครับเหลือบเขียวเหลือบม่วงเหลือบอะไรอย่างเงี้ยครับก็เก็บหมดเลยเพราะว่าชอบครับ อันนี้ก็ก้านส้มนะครับ เลี้ยงนานมากนะครับต้นนี้เพราะว่า ชอบเหมือนกันนะครับชอบอีกต้น นะครับต้องใช้ แล้วก็เศรษฐีก้านปองนะครับตัวนี้ก็เก็บเหมือนกันนะครับ นี่ก็ทำจำนวนนะครับเป็น อ่า ปูราชินีหินอ่อนใบใหญ่นะครับ เป็นไซแม่พันธุ์นะครับพวกนี้ก็วานิลาด่างนะครับ ขันหมากชาววังด่างนะครับตัวนี้ ไม่ได้แยกเลยนะครับเป็นกกอเลย อันนี้ก็เป็นไผ่ทางช้างเผือกนะครับไผ่ฟิลิปปินส์ด้วยนะครับผสมกัน อันนี้เป็นผักเอ่อเป็นสมุนไพรนะครับทองพันช่างด่างนะครับ กวกมรกตนะครับก็ขายได้นะครับตัวนี้ ตัวเขียวธรรมดาก็ขายได้นะครับ ตัวใบกลมก็ ก็สวยอีกแบบนะครับนี่ตัวใบกลมนี่ตัวตัวใบธรรมดานะครับทั่วไปนะครับ แล้วก็เป็นตัวใบด่าง ตัวนี้ขายจนหมดแล้วเหลือแค่กิ่งเดียวนะครับเดี๋ยวรอให้มันแตกหน่อขึ้นมาใหม่ก่อน ตัวแคะนะครับ เนี่ยผมก็ชำใบไว้เรื่อยๆนะครับด่าง บารมีเศรษฐีนะครับอันนี้ก็เก็บไว้ สวยงามมากๆเลยนะครับ ไปชื่นชมนะครับ อันนี้ก็รอก่อนนะครับกวกด่าง ใช้เวลาค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับตอนนี้ตั้งแต่โอ้นานนานมากๆนานจนลืมไม่รู้กี่เดือนแล้วนะครับอุ้ยนี้แทงหนอแล้วนะครับ ลุ้นว่าจะด่างหรือเปล่านะครับ ผมลุ้นทุกวันไม่ไม่รู้ว่ากี่เดือนแล้วนะครับตอนนี้ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์ เอาไปครับตั้งแต่ก่อนปีใหม่ นานมากๆ อ่าสำหรับท่านใดนะครับที่นะครับไม้จากสวนมุมไม้บ้านนะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับหรือโทรสอบถามได้เลยเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ที่หน้าจอนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ